สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับผู้บ่าวนอนนา มื้อนี้สิพามาเบิง New Holland TC 38R ครับ ไถไฮ่หนึ่งครับ ขี้ดินทราย เมื่อกี้นี่เกือบจม เบิ่งโลดครับ งานเขาเจ้าสร้างไว้ให้ เจ้าก่อนเพิ่นมาไถไว้เพิ่น พุ้นนะครับ เมื่อกี้นี่เกือบได้ไปเบิ่งช็อตเด็ด
สวัสดีครับ ผู้บ่าวนอนนา ค่าล่องอยู่ครับ เจอรถไถใหญ่ครับ สงสัยเพิ่นหัดไถ <laughs> ผ่านบุกเบิก แต่ว่าสิซ้อนคันมันซ้อนบ่ได้นะครับ เจอแบบนี้ครับ เลิกนะครับ ประมาณเกือบหัวเข่า ซ้อนคันบ่ได้นะครับ
ลองยืน
สิมาสอนครับ มื้อนี้พอดี พอดีเลย
แข้ง
<laughs> เครื่องแข่งกับหัวเข่าล่ะ สิมาสอนว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้ เฮาสิซ้อนคันจั่งใดนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าไถกบนะ ไถกบคือเฮาต้องซ้อนคัน ก็คือไถเบิกหญ้าออกจากคันนา เดี๋ยวมาเบิ่งตอนอีกประมาณสองสามรอบก็ได้เบิ่งเลยครับ แป๊บหนึ่ง ไฮไลท์เลยครับ ไฮไลท์
ไถเกียร์ไฮหนึ่งนะครับ
เบิ่งไฮไลท์ของงานกัน
เบิ่งครับผู้บ่าวนอนนาเฮาสิแก้ไขจั่งใด
ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นะครับเฮา สิไถออกจนสุดนี่บ่ได้ ครับ แห่งไถออกมาทางนี่แห่งลึก คันนาลึกแล้วดินคู่อยู่หน้าคันนานะครับ สำหรับมือใหม่นะครับที่บ่รู้นะที่คนเก่าขนาดโง่แล้วนะครับครับมืออาชีพ เดี๋ยวมือนี้พามาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับการที่เฮาเฮ็ดมันงามลำแรกเขาต้องกบร่องมันซะก่อนนะครับ เทคนิคง่ายๆครับ มาเบิ่งครับ มาเบิ่งรถเลิกก็เลิก
เบิ่งครับรถเอียง นะครับไถปิดร่องลงไปก่อนนะครับ โอ้ สร้างงานใหญ่ไว้ให้ขนาดเลยครับรถใหญ่ เจ้าบ่อีตนข่อยเนี่ยบ่ลงนำก้น
เกือบจบ
<laughs>
เกือบได้เดียวจบ
เกือบได้ช็อตเด็ดแล้วครับ โอ้ยมันมืด
นี่ละใต้เป็นที่ละ หน้าใต้คันไถใส่ตม คันไถตอนฝนตกนี่รถใหญ่ลงมาได้ครับ
นะครับเราต้องดันไปถมไว้บ่ซั้นรอบหลังเราจะ
รถน้อยได้เปรียบ
คาแล้วครับ มื้อเช้านี่รถใหญ่เขาเจ้ามาเบิ่งงาน เขาเจ้าบ่เอาเลยครับ เขาเจ้าโยนให้ผู้บ่าวนอนนา เจ้าว่าบ่กล้าลงครับ ย้านคาหม้องขอบ ร่องขอบคันนานี่นะครับ นี่ผู้บ่าวนอนนาเราแก้ปัญหา นำเก็บให้หลายงานแล้วครับเขาเจ้าสร้างไว้ให้
งามมาก
นี่ครับมันก็เรียบลง คูก็บ่สูงร่องข้างก็บ่ลึกแล้วครับ รถใหญ่เขาเจ้าก็บ่อยากรับเนาะครับมันเสียเวลาเขาเจ้า ได้มาแก้งาน เบิ่งนะครับ ร่องเลิกๆกะ บ่เลิกท่อเก่านะครับ
เฮ้ยบ่พากันได้เว้ย อธิบายให้ได้ไหมเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละครับ ผ่านบ่ เป๊ะบ่มีกลิ่น มันสิพอดีงามนะครับคือบ่กลนคันนาหลายก็คือ แล้วก็ถ้าเฮาบ่เฮ็ดแบบที่ผมเฮ็ดเมื่อกี้เนี่ยมันจะโน่นหม้องนี้นะครับโน่น นะครับมันก็สิประมาณนี้แหละ เทคนิคน้อยๆ
ถ่ายเปรียบเทียบ
เอามาฝากครับ
ถ่ายเปรียบเทียบกับฝั่งพุ่นก็ได้ว่า
เดี๋ยว ผมสิพาย่างไปเบิ่งฝั่งพุ่น พันโอ้ <coughs> โปรโมทพันนำ CMT ครับตัวนี้ไทยดีครับนัก ท่ารถยี่ห้อใดว่าดีกว่านี้ ใส่มาเบิดแล้วครับ นี่ครับ พอจะเฮ็ดก้นแมงทีครับทุกคันทุกไฮหน้าที่ผมไถมาตะพูนพุ่นละปลาเปล่าข้างในพุ่น เป็นแบบนี้ทุกอันเลย ไม่เฮ็ดไว้จังซี่ล่ะรถไถใหญ่นะครับคูโบต้า <laughs> บ่ได้อยู่ที่ยี่ห้อหรอกครับอยู่ที่คนขับ บ่ได้ประจานนะครับบ่ได้นั่นนี่เพราะว่า สิมาบอกวิธีแก้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเพิ่นไถไว้จังซี่เฮาสิเฮ็ดจั่งใด นี่นะครับ ให้นี่บ่ปานใดครับให้ที่ผมไถออกมาโอ้ รถเอียงแทบคว่ำครับ เพิ่นก็จะเป็นทุกนี่นะครับเป็นจังซี่ ทุกมุมเลย ถ้าเกิดว่าเป็นจังซี่นี่เฮาต้องแก้ไถกบซะก่อนนะครับคันหน้าก็บ่มีสิแห้งแล้วเลยนี่ ถ้าเกิดว่าเฮาไถเบิก ไถออกไปอีกนี่ ปึ๊บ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 ไปนี่คันหน้าตัวนี้เบิดเลยครับเฮาต้องกบดินขึ้นมาซะก่อน นะครับ อันนี้ผมเฮ็ดเป็นตัวอย่างซื่อที่จริงผมก็ต้องไถวนให้มันครบ นะครับ สังเกตลอดหน้าสังเกตดีเดี๋ยวมันจะเป็นหลังเตา สูงตรงกลางนะครับก็คือ คนไถมาไถ4 ปีก็ไถกบเขาตลอดบ่เคยไถเบิกออกนะครับ สิประมาณนี้แหละ ครับมื้อนี้กับผู้บ่าวนอนนาเอาเทคนิคหน่อยๆมาฝากนะครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปผู้บ่าวนอนนาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามช่องผู้บ่าวนอนนาด้วยครับ พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ